ส่วนนี้จะเป็นสะเดา3ฤดูนะคะ เห็นไหมคะเขาจะเป็นดอกตลอดเลย เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาขยายพันธุ์ โดยการปักชำนะคะ แค่ตัดกิ่งเขานะคะแล้วก็ไปเสียบชำไว้ เห็นไหมคะ สะเดา3ฤดู เป็นตลอดทั้งปีเลยนะคะ เราก็จะเลือกกิ่งประมาณนี้ค่ะไปชำไว้ เป็นดอกตลอดนะคะ กินตลอดทั้งปีเลย สะเดา3ฤดูค่ะรสชาติก็เหมือนกันนะคะ แต่จะมี ตลอดทั้งปี